สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาร้าน Kushimen ราเมงเส้นสดนะคะ อยู่ในตัวเมืองจังหวัดลำปางเลยนะคะ ไปลุยกัน อันนี้เป็นบรรยากาศหน้าร้านแล้วก็ในร้านนะคะ ก็จะแต่งเป็นสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ เป็นบาร์เป็นครัว open แบบนี้นะคะ เป็นครัวเปิดทำให้เราเห็นกันแบบนี้เลยจ้า อันนี้คือก็จะเป็นเมนูของทางร้านมีทั้งราเมงที่เป็น original แล้วก็ spicy มิโซะซุปนะคะ แล้วก็เป็นทงคัตสึเคอรี่ข้าวแกงกะหรี่ แล้วก็ของทานเล่น แล้วก็ของหวาน แล้วก็เครื่องดื่มนะจ๊ะ นี่จ้ะเขาจะเป็นครัวเปิดนะเธอ เราก็มานั่งดูเขาทำเพลินๆได้เลย จะมานั่งตรงข้ามกับเชฟก็ได้นะคะ นี่จ้ะเป็นเส้นสดเขาลวกมาอย่างนี้เลยเธอ ตัวเส้นนี่คือ ยาวเหนียวนุ่มหนึบอย่างนี้เลยค่ะ จากนั้นก็เขาก็จะประดับตกแต่งนะคะ ไปด้วยหมูนะ ด้วยข้าวโพดใดๆ ไข่ต้มเอยไอตัวหมึกที่เป็นหอมกลิ่นปลาหมึกตัวนี้ค่ะเขาก็ประดับตกแต่งจานสวยงามเตรียมเสิร์ฟให้เราได้เลยจ้า รอกินโลด มาละค่ะ เมนูแรกทงคัตสึราเมงนะคะ อันนี้คือเป็นบะหมี่เย็นโซบะเย็นมั้งอืมตัวเส้นสดเขานี่เหมือนกัน อันนี้เป็นของเมนูสตางค์ชอบนะคะ นี่จะได้มาทั้งเซตน้ำซุปแล้วก็วาซาบิกับต้นหอมใดๆ มาชิมเมนูแรกเลยค่ะ ทงคัตสึราเมง ตัวหมูเป็นแผ่นๆชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะคะ แล้วไข่หนึ่งลูกเต็มๆฟอง แล้วเส้นคือดีงามมากเธอ สมกับราเมงเส้นสดจริงๆค่ะ ต้องไปลอง อันนี้ก็จะเป็นทงคัตสึ curry rice นะคะ ก็คือข้าวแกงกะหรี่นะคะ ตัวนี้คือหอมมาก เราชอบแบบตัว เคอรี่เขาอะมันไม่ฉุนเกินไป แล้วไม่แบบกินแล้วเลี่ยนเลยอะคือแบบดีมาก ส่วนตัวนี้นะคะ เขาก็จะมีเขาเป็นอ่าสองครบรอบสองปีนะคะ ถ้าเราไลค์กับเช็คอินร้านอะก็จะได้พานาคอตต้าตัวนี้เป็น mango lime นะคะ ถึงสิ้นเดือนเมษายนนี้นะ อันนี้ก็คือเป็นรายการอาหารของเราทั้งหมดนะคะ ที่กินไปจ้า พิกัดร้านก็คือถนนเส้นหลังเสรีนะคะมาทางกาดกองต้าเนาะแล้วก็ถนนเส้นหลังเสรีก็จะติดกับข้าวต้มอร่อยบาทเดียวนะคะ ร้านเห็นป้ายเด็ดๆแบบนี้เลยจ้า รอบเช้าเปิดสี่โมงครึ่งถึงบ่ายสาม รอบเย็นเปิดสี่โมงครึ่งถึงสองทุ่มครึ่งนะคะ หยุดทุกวันพุธจ้ะ